สวัสดีครับ มายามเบ็ดนะครับมื้อนี้ ลุ้นกันนะครับหลังแรก โอ้ย มีปลาบ่เนาะมาใส่น้ำให้หน้าน้ำ เอียงแบงสิ ลุ้นต่อแล้วครับ บ่ได้ลงคลิปหลายคลิปแล้ว เอาเอาหลังนี้มีครับ มีอาการมีอาการ เอา เอาแล้วครับกิโลครับ เต็มไม้เต็มมือยาเลยครับ โอ้เกินเบ็ดครับหลังนี้
โอ้โห
โอ้
ยอดเลย
สุดยอดเลยมาใส่น้ำจังซี่กระเถือกเนาะ น้ำให้หน้านี่ไหม ปลาตาบอดหรือเปล่าวะ
<laughs> หลุดหลุดก็ยังอยู่
โอ้
ตาบ่บอดเด้อ ตาบอดจั่งใดสิเห็น
มากับเซียนหรั่งคนเก่าคนเดิมแล้วครับ
ตาบอดจั่งใดสิเห็นเนี่ย
ใส่เงียไว้ ยามหลังอื่นต่อเลยครับ เบิ่งกันไปยาวๆแล้วครับเบ็ด จักหลังมื้อนี้
สี่
สี่สิบเอาคือใส่หลาย
เทียนหม้องมัน
เบ็ดสี่สิบหลังครับก็สิ ถ่ายให้เบิ่งแหน่บ่เบิ่งแหน่ล่ะครับเพราะว่ามันอาจสิยาว ไปต่อครับ สองสามหลังแล้วครับ บ่มีหยัง สิมีส่ำนี้บ่ปลามีตัวเดียวเลยบ่เนาะ ลุ้นต่อไปครับ เอา มีอาการครับหลังนี้ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เอาตัวงามอยู่ครับ ซ้ำ ด้ามผ้าครับตัวนี้ ได้การเลยปลาน้ำไหมครับฝนหงตะตก น้ำหงตะท่วมทางนี่
โอ้ยกวนบ่มีหมา
ทางสระบุรีเด้อครับ โอ้ยอย่าสั่นอย่าสั่นไหมล่ะ
เออเออ บ่ได้เอาถุงมือมาจั่งซี้ล่ะ
ไปครับ ใส่เงี้ยก็ยามกันต่อเลย บ่มีหยัง ไปเรื่อยครับ เบิ่งกันยาวๆเลยครับ ยามมาสิบกว่าหลังแล้วครับ บ่ทันได้มีหยังอยู่ เบ็ดก็บ่หล่อน เงี้ยก็บ่กิน ไปเรื่อยครับ ข้างหน้าข้างหน้ามีครับข้างหน้ามีครับ เนี่ยครับหลังนี้แหละครับ เบิ่งกันดีครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ด ช็อตเด็ดครับหลังนี้ ลุ้นกันครับว่าปลาหยัง ค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นมากิโลนี่นี่ ค่อยๆขึ้น บ่ดึงขึ้นเลยดึงลากขึ้นเลย ลากขึ้นเลย มันกินเลือกอยู่ โอ้บักกิโลครับเนี่ย สุดยอดเนี่ยครับ มองผ่านไปเลยครับเนี่ยครับ บรรยากาศ ไร่นาบ่ทันมีเขาเลยครับฝนตกใหม่ๆ เนี่ยครับเบิ่ง เบิ่งเบิ่งมือครับหัวปลาแล้วครับเนี่ย ยางใหญ่เลยครับ
ออกบ่ได้วะ
ออกบ่ได้บ่ต้องปลดดอก
บ่เอา
เดี๋ยวปลามันสิตาย
เสียของ เสียดายโอ้
ปลดบ่ได้ครับ หลังนี่ ใส่เงียไว้ไปต่อครับ ไปต่อครับ ไปเรื่อย เบ็ดสี่สิบหลัง ตอนนี้ได้มาจักตัวแล้วฮะ
สาม
ได้สามตัวแล้วครับ หลังนี้ร่อนครับใส่เงียก่อน ยามมาหาหกหลังแล้วครับมาพอหลังนี้เบ็ด คือเป็นแบงสีครับรุ่นไฟกันครับ นี่ครับเบ็ดหมูอยู่แบงสี สียั่งบ่ครับ โอ้ยบ่ยั่งครับรุด เสียดายครับใส่เงี้ย รุ่นต่อไปครับ ยามมา ฟังทางนี้กับเบิดแล้วครับ มีบ่ฟังทางพุ่น
โอ้ย บ่คือดอกซ่อมเบิ่ง
มีจักหลัง
ห้า
โอ้ยเอาแล้วหลังพุ่นเอาแล้วพุ่นครับปลาสวบอยู่ฟังพุ่นครับพุ่นอยู่เวทหลังพุ่น
ห้าสอง
ยางแห้งนะครับ เดี๋ยวขึ้นนี่แหละขึ้นนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไปรุ่นต่อครับหลังพุ่นแล้วครับ ยามมาเมื่อกี้ครับสวบบักยางแห้งเลย จักสิอยู่บ่อยู่รุ่น สรุปแล้วเมื่อกี้ ปลาบ้อนนี่ซื้อครับปลาสวบ บ่กินเบ็ดครับ รุ่นครับเหลืออีกสองหลังสุดท้ายครับ หลังนี้ก็ บ่มีหยังครับ เอามารุ่นหลังสุดท้ายกันเลย โอ้หลังนี้เบ็ดจมน้ำครับ อื้อ รุ่นกันครับสิเป็นปลาหยัง โอ้ กิโลหรือเปล่าครับรุ่นกันครับโอ้ อือ อือ
โอ้ย
บักกิโลเหรอครับ
สะใจ สะใจเลย
บักกิโลครับบักกิโลโอ้หมานคักครับมือนี่หมานคัก
ปลาเขาเนี่ยมึง
เสี้ยนลัง <laughs> สุดยอดเลยครับมือนี่ สี่แต้มครับ
สั่งไม่กูเลย
มึงตัวปลาครับบ่แม่นตัวน้อยๆเด้อครับ แต่บักกิโลทั้งนั้นเลยครับ
โอ้ย
ปลดครับปลดปลด
หึบ่ปลด
ปลดว่าอะไรครับมันกินเล็ก สู้ดูสู้ดูสู้ดู โอ้สุดยอดแล้วครับไปสรุปผลงานกันครับ
เบิ่งครับพี่น้อง
สรุปผลงานครับ บักเกือกสี่ตัว เบ็ดสี่สิบหลังใส่น้ำให้หน้าน้ำท่วมไหมครับ มาคิดว่าสิมีป่ามาล่องเบิงหมานครับมื้อนี้หมานสุดยอด